ณ ดินแดนทิวเขาซับซ้อนและสายน้ำขุนเขา ที่ทอดยาวอยู่ในเขตเมืองด่านซ้ายจังหวัดเลย มีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาตั้งแต่โบราณกาล ว่าครั้งหนึ่งผู้คนและภูตผี ที่เคยอยู่ร่วมกันอย่างกลมเกลียว ก่อนที่จะแยกย้ายไปคนละทาง เมื่อกาลเวลาผ่านไปนานเข้า ทว่าความผูกพันระหว่างโลกคนเป็นกับโลกวิญญาณไม่เคยถูกตัดขาดไปโดยสิ้นเชิง ทุกปีเมื่อฤดูฝนใกล้ย่างกราย ผู้คนจะรวมตัวกันเพื่อทำพิธีเรียกขวัญ เชิญบรรดาภูตผีทั้งหลายให้กลับมาร่วมสนุก เหมือนการเชื้อเชิญสหายเก่าที่ห่างหายกันไปนาน ให้ย้อนคืนมาระลึกถึงวันวานอันเปี่ยมสุข พิธีนี้เองก่อกำเนิดเป็นประเพณี ผีตาโขน เทศกาลที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะครื้นเครง สีสันสวยงามสะดุดตา และเรื่องเล่าที่หยั่งรากลึกในจิตวิญญาณของชาวด่านซ้าย มีเรื่องเล่ากันว่าผีตาโขนมีรากฐานมาจากตำนานของพระเวสสันดร หนึ่งในพระชาติสุดท้ายของพระโพธิสัตว์ ก่อนเสวยพระชาติเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครั้งที่พระเวสสันดรออกบำเพ็ญทานบารมี แล้วเดินทางไปยังป่าเขาอันห่างไกลนับเป็นเวลายาวนาน ชาวเมืองต่างโศกเศร้าคิดถึงพระองค์ และไม่อาจทราบได้ว่าพระเวสสันดรจะกลับคืนมาเมื่อใด แต่แล้ววันหนึ่งพระเวสสันดรพร้อมพระนางมัทรีและพระโอรสธิดาก็หวนคืนสู่เมือง พร้อมเสียงชัยโยโห่ร้องยินดีต้อนรับอย่างกึกก้อง เล่าขานกันว่าเสียงเฮฮาในครั้งนั้นดังกระหึ่มจนเหล่าภูตผีวิญญาณ และสรรพสิ่งในป่าเขาต่างลุกขึ้นมาร่วมแห่แหนกันอย่างคึกคัก ด้วยความยินดีที่พระเวสสันดรหวนคืน ประเพณีผีตาโขนจึงเกิดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกถึงการกลับมาของพระเวสสันดร และมวลประชาจึงได้เชิญเหล่าผีและเทวดาทั้งหลายมาร่วมขบวนด้วย ในดินแดนที่ผู้คนส่วนใหญ่ดำรงชีวิตอยู่กับธรรมชาติ ป่าเขาทุ่งนา ความเชื่อเกี่ยวกับผีสางเทวดาเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตมาแต่เดิม ชาวบ้านเชื่อว่ามีดวงวิญญาณสถิตอยู่ในทุกสรรพสิ่ง ทั้งในป่าบนภูเขา ใต้แม่น้ำ แม้กระทั่งบริเวณศาลหรือจอมปลวก มักมีจิตวิญญาณเฝ้าคุ้มครองรักษาอยู่ การละเล่นผีตาโขนจึงเป็นเสมือนการเชื้อเชิญเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา และผีบรรพบุรุษทั้งหลายให้กลับมาร่วมสังสรรค์ มอบความคุ้ม